นั่นโอ้นวบนวบนวบครับ หลังแรกแหกหมานเลยครับผม ตักก้อนตักก้อน อุ้ยนั่น อุ้ยบ่โดนนั่น โอ้ โอ้โดนอย่างแท้คางนั่นเอา ว้าย พี่น้อง ปลาเข็ง กินเขียดปลาหมอกินเขียดเห็นปะ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มื้อนี้พี่หน้า มาปักเบ็ดอีกเนาะ ทุ่งปอกแป๊กครับผมแต่ว่าเป็นหมายทุ่งฝั่งตะเวนออกเนาะ เอ่ออีกโซนหนึ่งนะครับเนาะฝั่งตะเวนออกครับผมก็คือฝั่ง ที่พี่หน้าไปปักสองสามมือก่อนก็คือฝั่งตะเวนตกครับผม ใส่เหยื่อเขียดอีโม่ครับผม มือนี้เนาะ เอฟ ซี อยากเห็น เนาะ โอ้ทับกันตายแล้วมั้ง พี่น้อง เจ็ดหลายด้วย เนาะ พี่หน้าก็เบ็ดมาสามสิบหลังสามสิบห้าหลังครับผม ไปเดี๋ยวเข้าไปปักกันครับ แต่เว้นตกดินแล้วครับผมมาย่ำใดก็คำคือเก่า ไปครับพี่น้องไปปักครับ ครับนี่ครับผม ทุ่งปอกแป๊กหมายที่แล้วที่พี่หน้ามาเนาะ ฝนตกน้ำ ก็ ใส่เงี้ยใส่เดือนครับผมพี่หน้าก็จะปักจากตรงนี้เนาะ ลงไปพูนครับผม ทั้งพุ่นเนาะไปพูน จะมีสระน้ำอยู่พุ่นเนาะ กะสีท้ายให้เบิ้งมาม่านี่แหละครับผมเนาะ มื้อนี้บ่ได้ให้เบิ้งตอนปักดอกครับเพราะว่า ตะเว้นสิตกดินแล้วพี่น้องเห็นบ่ครับ ตะเว้นถ้าเป็นลุงเนตรกะตะวันเคียงปากป๊อก โอเคเนาะ เอาวลีลุงเนตรมาเว้าได้เด้อมื้อนี้เนาะขออนุญาตลุงเนตรนะครับเด้อ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวปักลงไปต่อครับผมโอเคเดี๋ยวมาลุ้นตอนยามกลับกันเนาะครับเนาะ ตอนย่างกลับแล้วก็ ลุ้นตอนยามยังไม่ขึ้นเนาะครับเนาะ มื้อนี้อากาศดีอยู่ครับว่าฝนบ่ตกเนาะมื้อวานนี่ตกตั้งแต่บ่ายสามโมงเลยครับผม ยาวเลยฮอดกลางคืนเลย มื้อนี้ยังบ่ตกเนาะโอเค ไปพี่น้าสิพาปักครับ ครับ พี่น้ายางกลับมากะ เขียดยังอยู่อยู่ครับผม เขียดตัวน้อยๆอยู่เลยครับผม ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราค่อยไปรุ่นตอนยามอีกที่นะครับเนาะ ตอนนี้ยุงกำลังมาละ แถวนี้มันมีเถียงหน้าเนาะ โอเคครับผม ไปเดี๋ยวเรารุ่นตอนยามครับผมตอนนี้มืดตึ๊บเลย ครับ มองนี้บ่มีเถียงหน้าเนาะ ก็ พี่หน้าให้สวิงมาแล้วเด้อครับพี่น้องเด้อเห็นบ่ ครับ สิบ่ให้พลาดอีกแล้ว เอฟ ซี ก็ทักมาตั้งหลายเนาะว่าเป็นหยังพี่หน้าบ่เฮ็ดเอาสวิงไปนำ พี่หน้าสานไว้แต่โดนละมื้อนี้ก็มื้อมื้อวานนี่ก็เลย ที่ว่าปลาหลุดคลิปที่แล้วเนาะมันก็หลุดมาหลายคลิปแล้วครับผม โตโลกว่าตัวใหญ่ตัวน้อยก็บักหลายเนาะ ก็เลยมื้อนี้ก็เลยต้องพกมานำเนาะ ไปลุยเหยื่อเชียร์กันอีกต่อครับผมพยายามเบ็ดกันครับ สิมานบ่มื้อนี้ ครับพี่น้อง โอ้นี่ก็ตีครับหรือว่าเขียดขึ้นไปอยู่ถึงเกาะ เขียดไปอยู่ถึงเกาะเขาหุ่น โอ้หลังนี้คือกันบ่มีโต นี่ เขียดยังอยู่ครับผม น่ากินเนาะ เหนียว นอนขลอเอาว่าเป็นหยังปล่อยอยู่นี่แหละครับผม เอาโตโร่มากินตอนดึกเนาะ ปลามันอาจจะออกหากินตอนดึกก็ได้ครับผมเพราะว่า ทุกมือฝนมันตกตลอด อู้พี่น้อง เบิ้ง ห้อยหนูกัดเข่า เอาหอยเชอรี่มากินใหม่ๆเลยเห็นปะครับ นี่ ทางเตียนเลย มันดักกระไดโลดนี่เห็นปะ แล่นออกแล่นเข่า เออพี่น้องบางคนคือตังกระดอกระแดอยู่ครับผม เห็นปะ สติ๊กเกอร์ยังบ่มีหนวบหนวบเลย ไปเดี๋ยวเราลงกันต่อครับผม น้อง เขียดยังลอยลองแรงอยู่ ใส่สีได้รุ่นตอนสาวอีหลีบ้า อืออู้อู้อู้ เห็นปะครับหลังนั้นมีหมูบหลังนั้นมีหมูบพี่น้อง เห็นปะครับ นี่นี่นี่ นั่น โอ้ โอ้โดนอย่างแท้คางนั่น เห็นปะพี่น้อง เดี๋ยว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  พี่หน้าเตรียมสวิงเลยเด้อจานบ่ได้ เนาะ เอา ไปทางใด ที่ได้อีกบ่นี่ คุณอยู่คุณ มอง มองนี้พี่หน้ามาแล้วมันน่าติด กำข้อกันครับ พี่น้องกำข้อมาเลย ย่านหลุด อ้าวหลุดอีหลี พุ่นเบ็ดอยู่พุ่น อู้ หลุดอีหลีเห็นปะ นี่ นี่มันติดออกมุมปากนี่เห็นปะปากฉีกเลยครับผม น้องเห็นปะ ปากฉีกเลยนี่ โอ้เกือบไม่ได้ครับ แต้มแรกแหกมาเนาะ โอ้ แต้มแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ย ยิ่งหายากอยู่ป่าซุมือนี่ โอ้เขาถุงไปแล้วเรียบร้อยครับผม มัดไปก่อน นี่ ไปละหนึ่งแต้มเนาะ เก็บถุงก่อน นี่ครับนี่ พันลูกจุกเลย ดีนะพี่หน้ากำตัวป่าก่อนนะถ้าดึงขึ้นมากก็หลุดคือเก่าบ่ได้สวิงนอนเล็งๆอยู่ แค่เดี๋ยวพี่หน้าใส่เหยื่อกันครับผม ครับลุงกันต่อครับ โอ้หลังนี้ยังอยู่เลย ต่อครับผม สวิงไม่พี่หน้าสิได้ตักป่าบ่มีเขียดกันยังอยู่ครับผม ใส่ได้ตักมืออื่นเช้าแน่นอน พี่น้อง โอ้ นั่น นี่ บ่เหี่ยวครับหลังนี้ติด ตายครับผมหอยต้องต้องอยู่เอาเดี๋ยวพี่หน้าเก็บกันเด้อ แต้มสองแล้วครับผม มีตัวอยู่มีตัวอยู่ พี่น้องได้ยินบ่เสียงกอดกอดกอดเสียงขิงคากได้ครับ เสียงข้างคกมันห้อง โอ้หลังนี้ หล่อนครับ เสียงข้างคกครับ เอา ว้าย พี่น้อง ปลาเข็ง กินเขียดปลาหมอกินเขียดเห็นปะเขียดยังคาเบ็ดอยู่เลย เอาเอาเอา เออเก่งว่ะเห็นปะ ปลาเข็งกินเขียดครับผม เอามันมาแล้วบัดนี้ อ่ะเดี๋ยวพี่น้าเก็บกันเด้อ ไปครับลงกันต่อครับผม เสียงข้างโคกห้องแห้ง นี่ โอ้โดดไปแล้วเห็นปะนี่นี่นี่ห้องกันอยู่ตรงนี้นี่คุณมุดน้ำไปแล้วพี่น้อง ข้างคกข้างคก บ่เป็นกบ หลังนี้ครับ เขียดตีพุงแตกเลย พี่น้าใส่เงียกันเด้อ โอ้พี่น้องเบื้องหลังนี่มันขึ้นมาติดน้ำตื้นนี่เลยเนาะ เห็นปะ อ่ะเดี๋ยวพี่น่าใส่เงี้ยใหม่ โอ้ จะได้โตเพิ่มอีกบ่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ดึงเกียรติเข้ามาในขั้นหน้าอีกครับ เป็นเงี้ยกันครับผม พี่น้อง หลังนี้ติดอยู่ครับ พี่น้านึกว่าบ่ติดเนาะนั่น ดินดอนเราๆอยู่ครับผมโอเคเดี๋ยวพี่น้าเก็บกันตัวน้อยเนาะ บ่ทันได้ใส่สวิงแล้วครับ เดินต่อครับโอ้ยหมื่น หลังนี้ยังอยู่แล้วครับ ไว้รุ่นมืออื่นเช้าเนาะ ครับพี่น้อง สวิงพี่หน้ามันสิได้ตักปลาใหญ่บ่ เงียบคักแท้ หาอีปูก็บ่มีเจออีปูแก้วจากหน่อย นี่อีปูยังอยู่ดีอยู่แต่ว่ารุ่นมืออื่นเช้าครับผม โอ้หลังนี้ตีอยู่ครับผม คือหอยอยู่เทิงฟ้า น้ำมันแห้งบ่ เบิ่งเบ็ดพี่น้าคืออยู่สูงแท้ครับเพิ่นบ่ หรือว่ามีคนมายาม เห็นบ่ครับ สติกเกอร์สะท้อนแสงยังตั้งก็โดก็โดอยู่ทั้งฝุ่นก็ตั้งอยู่บ่ บ่มีหนวบหนวบเลย เดินต่ออีกครับผม นี่ก็อยู่คือเก่าครับผม ครับพี่น้อง ขึ้นนี่ก็ บ่หมายมาใดแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม ได้ปลามา ตัว ปลาเข็งโต ปลาข้ออีกสามตัวครับผมตัวครึ่งเครื่องตัวนึงเนาะนี่เห็นป่ะ ครับ ก็ฟื้นกับบ่ติดเนาะเพราะว่า ก็ได้ซ้ำนี้ก็โอเคเนาะถือว่าบ่แห้วครับผม นี่ครับ ก็ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า คืนนี้สวิงพี่หน้ากับบ่ได้ท่านตักปลาอยู่ ภาษาเฮ็ดสวิงมาเนาะบ่เป็นหยัง ก็จังซี่แหล้วครับผม ก็เดี๋ยวมาลุ้นตอนเช้ากันเนาะสวิงน้อยอาจสิได้ตักปลาโตโลก็ได้ ไปครับผมเดี๋ยวพี่หน้าสิกลับบ้านละ เนาะ ติดตามตอนเช้ากันครับรุ่นตอนเช้ากับพี่หน้าเนาะ ไปครับผมโอเค ครับสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องสวัสดี เช้านี้พี่นาก็มาเก็บเบ็ดอีกแล้วเนาะ เบิ่งบรรยากาศ ยามเช้าก็หกโมงกว่าๆครับผม อากาศครับ บ่เห็นตะเวนเลยบ่เห็นขีตะเวนเลยมื้อนี้เนาะ ไปเดี๋ยวเราไปยามเบ็ดกันเนาะสวิงน้อยพี่น่าสิได้ สวิงใหม่สิได้ตักปลาบ่ไปลุยครับผม มาเบื้องหลังแรกครับพี่หน้าปักไว้ ห้องเหมืองนี่หลังเดียว เอ้ย คือนิ่งแค่ละพี่น้อง เฮ้ย พี่น้องมีโตมีโตเห็นไหมครับ ไปยังไง สวิงตักกันเด้อพี่น้องกันตรงกันตรงนั่นนั่นโอ้นวบนวบนวบครับ หลังแรกแหกหมานเลยครับผม ตักก่อนตักก่อน อุ้ยนั่น อุ้ยบ่โดน อุ้ยบ่โดน อุ้ยอุ้ยพี่น้อง โอ้ สิได้บ่เนี่ย ตักยากแท้ โอ้ยพี่น้องดึงขึ้นดีกว่า เอาเอา โอ้ปลาดุกครับผม ปลาดุกกินเขียด ติดออกปากบนอยู่นั่น บ่หลุดดอก นี่ครับ ติดออกปากบนเลยเนาะ มันๆครับผม ครับมาเบิ่งหลังนี้ครับผม กอกล้วยนี่มองเครื่องสูบน้ำนี่เนาะ อืมหลังนี้ตีแต่บ่ติดครับผมตีหลายเทื่อแล้ว อืมมีตัวอยู่อืมพี่หน้าปักเบ็ดไว้หมองนี้นี่หว่า มีห้อยพันนะพี่น้อง ไปใส่ นี่ไหม พูดห้อยขาด มันบ่ลากเบ็ดไปติดอยู่หม้องใดบ่ ไปครับเรื่องเงินต่อครับผม อืม นี่ก็ตีขึ้นครับผมแต่บ่อยู่ อืมเบ็ดพี่น่าหายไปอีหลีครับผม อืม ฝั่งนี้ก็เขียดอยู่ เอ้าพี่น้อง โอ้เบื้องหลังนี้หลังนี้ คือหมุดจุกู้แท้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับผม ลุ้นเด้อลุ้นเด้อพี่น้อง พี่น่าตั้ง กล้องดีๆกัน เอาสิได้ตักได้ครับผม ลุ้นมึงเด้อ สิอยู่ปะ คือมิดแท้ โอ้โห พันขนาดนี้บ่อยู่ครับผม โอ้มา เนี่ยมันขึ้นมายามกับพออยู่บ่ติด คุณนะ เป็นเขียดมิดเลยครับผมหญ้าพันหญ้าเป็นกระจุกเลย ฮะ อืมพี่น้อง เบ็ดตังกระดอกระแดเลย โซนทางนี้คือมันเงียบเถอะล่ะ นี่เห็นปะเขียดยังอยู่เลยครับผม ปลาไปใส่เบ็ดเราบนมีเสียงหุบเลยเมื่อคืนเนาะ มาพี่น่าเก็บกัน หลังนี้ก็ตีครับผม ขึ้นต้อง ยอดไม้พุ่นนะเบื้องน้ำคุ้นๆนี่ครับมีโตครับผม โอ้ นี่ก็ตี อืมบอยู่ครับผม นี่ก็ตีครับผมแต่บอยู่เห็นปะ อืม โอ้บ่มีหนวบเลยครับผม ท่านเบ็ดกระตังกระดอยอยู่ครับ พออย่างลุงกันต่อครับผม ก็คือเงียบแห้งแท้พี่น้อง เฮ็ดบาปพี่หน้าแท้ว่า โอ้ นี่ ห้อยตีพันอยู่ครับนี่เห็นปะ น้ำมันคุ้นครับผม นี่หลังนี่ สดสดร้อนๆนี่เขียดยังหอยอยู่เลยครับผม อืม หลังนี้เขียดหอยอยู่ทั้งฟ้าครับน้ำลดครับผม อืมหลังนี้ก็ตีไปตลอดเลย W ครับ หลังนี้เขียดยังอยู่เลยครับผม อืม นี่ก็ตีครับ W ครับผม นี่ห้อยพัน สองครั้งแล้วครับหลังนี้ เมื่อคืนไม่ยามก็คือกัน โอ้พี่น้อง บ่ได้ปลาดอกมื้อนี้ ก็ถือว่าเบิ่งมาเบิ่งบรรยากาศกับพี่นานะครับเด้อ บ่มีหนวบมีหนาบเลย อืมเนี่ย อีกจักหน่อยนี่ลมหนาวออกนี่ปลาสิติดไส้ดีจังเห็นไหมครับนี่ บ่มีตัวแลนเลย หลังนี้มันขึ้นได้ปลาคอ ตัวใหญ่เติบนะ โอ้พี่น้องพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ นี่นั่นนั่นนั่น พี่นายเบิ่งเด้อ นี่หัวมันอยู่นี่ ตายบ่ครับ โอ้ ตายพี่น้อง พี่นายเตรียมสวิงน้อยสิตัก เรียบร้อยครับ เอา ปลาเกลือครับผม บ่แห้วละมื้อนี้เนาะ มาสองแต้มแล้วครับผม นี่ก็บ่ติดครับผม ตียังไงนี่ เห็นไหม ครับพี่น้อง ปักเบ็ดโซนฝั่งตะเวนออกเนาะ ทุ่งปัก ก็ได้เช้านี้ได้แค่สองตัวเนาะปลาดุกตัวหนึ่งปลาคอตัวหนึ่งครับ ก็ถือว่าบ่แห้วครับผมก็พอได้ออมครับผมเนาะ ก็จังซี่แหละครับเนาะ หาอยู่หากินครับผม ที่กับหมาที่กับบ่หมาเนาะ มื้อนี้ก็เมื่อคืนก็ได้ไปสี่ตัวเนาะ ก็โอเคอยู่ครับถู พี่นาขอบคุณท่านผู้ชมและก็ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่ติดตามรับชมคลิปของพี่นามาโดยตลอดนะครับเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่ๆนำนะครับเด้อ ก็ขอบคุณหลายๆฝากกดติดตามพี่นานํนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่นานํ คลิปนี้ก็สิขอจบไว้ซ้ำนี้แหละครับเนาะ ติดตามคลิปหน้าด้วยครับพี่น้อง สวิงไม้พี่นายังบ่ทันได้ตักเลย เดี๋ยวพี่นาจะไปแก้มือโซนฝั่งตะเวนตกอีกเพราะว่า คลิปที่แล้วนี่ ปักเบ็ดแล้ว ฝนมันตกแห้งเนาะ ตกบ่หยุดเลยทั้งคืนเลยครับเนาะก็ออกไปยามบ่ได้เนาะเดี๋ยวพี่นาสิไปแก้มือเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวสิจับเขียดเพิ่มอีก โอเคคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผมโชคดีร่ำรวยร่ำรวยทุกคนทุกคนด้วยครับเด้อพี่น้อง เฮงๆรวยๆครับผม สู้ครับผม หาอยู่หากิน เนาะ วิถีชีวิตบ้านนอกของเฮาครับผม โอเคบ๊ายบาย